เป็นสี่
อ๋อสิ เอาละครับสมศักดิ์สมศรีครับคู่ชิงอันดับหนึ่งครับกับบุรีรัมย์พันเมตรณสนามบุรีรัมย์แดกเจอร์แท็กครับ
ครับ
ในเส้นสายของเวฟตรอหกสิบหกชักห้าสอง
ดีกีอันนี้ใครมาวินหรือใกล้เคียงกันเลย
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนเลยนะ
ครับ นายศักดิ์เอครับในนามของช่างพัฒนครสวรรค์ครับ
ครับ
ขับขี่โดยเอิร์ธอ๋อกระทิงแดงครับ ส่วนใน track B ครับช่างเซะมกรุงเทพ
ง่ายกว่าอยู่ละ
ตัวขี่ในนามของอัดคลองสิบสามครับ โปรไฟล์พอๆกันฮะทั้งสองทีมนี่มี dyno อยู่ในร้านของตัวเองทั้งคู่ มีโรงกลึงที่ร้านของตัวเองทั้งคู่แล้วก็ชื่อเสียงบารมีนั้นพอๆกัน
สมัยนี้นอกทำรถครับต้องมีเงินซื้อ GoPro ครับ
ทำไมฮะ เอาไว้ถ่าย
ถ่ายไว้ความเร็ว
อ๋อ นี่ฮะ เวลาสตาร์ทครับใช้ระบบนะครับอัตโนมือครับ
สตาร์ทมือของแท้ครับ
ใช่ครับ
อ๋อนี่นี่คือสตันมือ
สตาร์ทมือครับ
ใช่ครับ
ที่มาเลย
ใช่ครับ
ที่มาครับคำว่าสตาร์ทมือ
ฮะ
ปกติข้อเหวี่ยงนี้เป็นระบบแรงเหวี่ยงแบบ dynamic ครับอันนี้ไดนาหมุนครับ
อะไรนะ
ไดนาหมุนเออนะฮะ นี่ฮะ
เอาแล้วครับ
โธ่
เฮียเสงชี้ส้มน้องขนมชี้น้ำเงิน
เอาแล้วฮะ
เอาแล้วฮะเฮ้ยตลาดหุ้นเป็นไงวะเนี่ย เบียดไว้เหยินดูดิ
นี่
เออ วีระชัยก็พร้อมบวกอยู่แล้วแหมคุยกับช่างพัดอยู่ นะฮะผมแอบเห็นอยู่ใต้ถุนนะผมก็มองเห็น
ช่างเซะมกรุงเทพหรือจะเป็น
ช่างพัดนครสวรรค์
เอาละครับถ้วยจะไปอยู่เมืองมังกรหรือไปอยู่มกรุงเทพครับ
น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับเอาละฮะ
นี่โอ้โหในคอมเมนต์ครับบังเซะทั้งใจ
อ่า
อ่าแรงจังนะบังจ๋า
อืม
หวานเชียว
พร้อมแล้ว
แรงจัดช่างพัดนครสวรรค์
เข้าไฟครับ
เชียร์ช่างเซะเลนบีครับเชียร์ช่างพัดเลนเอช่างพัดสีส้มช่างเซะสีน้ำเงิน
เข้าไฟ เข้าไฟ
ไฟพีเจติดสองดวงครับ
ไม่มีการฟาวแบบนี้วันที่รถแน่นอนครับเอาละฮะช่างพัดนครสวรรค์กับช่างเซช่างเซออกตัวไปแล้วจ้าบังเซจ๋าไปแล้วจ้าช่างพัดตามมาติดเอาแล้วเว้ย
เขียวครับ เซะ เอาแล้วครับไปครับ
มองจากสายตาซ้ายหรือขวาโอ้โหเท่าเลย
แรงจังนะบังจ๋าโอ้สีเว้ยเอาแล้ว
เอาแล้วเว้ย
แรงจังนะบังจ๋า
เอาแล้วเว้ย
ซ้ายหรือขวาจ้ะ
ซ้ายหรือขวาครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับสมศักดิ์สมศรีคู่ชิงอันดับหนึ่งครับซ้ายหรือขวา
โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับ
ขวาครับโอ้โห
บังเซ่ครับ
ช่างเซมกรุงเทพ
โอ้โห
เข้าเส้นชัย อ้าวเฮือเฮือเฮือ
พี่น้องชาวนครสวรรค์ตอนนี้ขับรถไปรอที่ชัยนาทแล้ว